นี่ ชุดสุดท้ายนี่เล่นพวกมึงอดอยากกันใช่ไหม
หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
แน่นอน
ไม่เพราะว่าจริงๆต้องเท้าความว่าเรากลับมาในรอบแบบ3 ปีนะ
เผลอๆสี่เลยนะ
ตั้งแต่วันรันทูจนถึงวันนี้มันก็ติดกันเหมือนเดิมโอเค อ่ะให้แนะนำตัวดีกว่าว่าชื่ออะไร โซดาครับชื่อโซดาชื่ออะไร น้องคนนี้ชื่ออะไร
สวัสดีครับ ชื่อโซดาเป็นมือเบสของวง Broccoli ครับผม
สวัสดีครับ ชื่อไทม์ครับ เป็นมือแซกโซโฟนของวง Broccoli ครับ
สวัสดีครับ อินดี้ครับมือคีย์บอร์ดครับ
สวัสดีครับทอยมือกีตาร์ครับ สวัสดีครับแสนดีมือกลองครับ
เป็นไงเรากลับมารอบ3 ปี
รู้สึกดีใจไม่ได้เล่นกันนาน
ทำไมอะเพื่อนเป็นไร
หน้าเราขัดหัวเลย
ไม่ผมไม่เห็นเพื่อนผมจริงจังมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็คือผมรู้สึกดีใจเช่นกันเพราะรู้สึกว่าเราไม่ได้กลับมาสักพักนึงเลยใหญ่ๆแล้วก็คือเราก็มาเจอกันบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นดนตรีด้วยกันเลยอะไรเงี้ย ก็ นี่เป็นโอกาสที่ดีมากๆแบบ คือผมทักไปหาคุณใช่ไหมล่ะ
วิลเลียมทักมาหาผมในไลน์กลุ่ม Broccoli นะครับ ซึ่งแบบไม่ได้คุยกันนานมากเลยแบบโอ้ยวิ่งถึงนู้นอ่ะ ทิ้ง
ล้างเลยอ่ะ
วิลเลียมทักมาอยู่ดีก็ทักมา add all พวกมึงเชย
รู้เลยเหรอ
รู้เลย หมูกระทะ
ใช่
เรื่องอะไรแกมๆเหมือนหมูกระทะ ก็ใช่ก็คือผมเคยพูดตั้งแต่ช่วงผมอยู่แบบ อยู่โรงเรียนเก่าม.ปลายก็บอกว่า คือสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยอยากจะกลับมาเล่นด้วยกันเพราะรู้สึกว่าทุกคนเป็นคนเก่งมากๆแบบที่สุดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะแบบ ให้ทุกคนได้รู้จริงๆว่าทุกคนเนี่ยเก่งมากจริงๆเพราะว่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้คือทุกคนแบบว่า hard work กับทุกอย่างมากๆแล้วก็เดินในเส้นทางดนตรีมาตลอดอะไรเงี้ยก็ อยากจะฝากทุกคนไว้แต่มีอะไรอยากพูดไหมครับ ผลงาน
ไอ้ผมว่า มันก็ผมตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นนะที่ได้มาเจอคุณวันที่เราเล่นสยามกันมีแค่แบบ
ไม่
วันที่เราเล่นสยามกันมีแค่แบบ200-300 คนเองพอมาวันนี้แบบมีถึง 4,000 กว่าคน
ถึงไหมครับ
ถึงไหม
ถึงลองนับอีกเนี่ย1 2 3 4
อ่ะ
ใช่เหยียบตีน
เหยียบตีน คือข่าวดี
ไม่แต่ที่ผมบอกอยากบอกผมอยากชมคุณเลยว่าคุณแบบ
ไม่
คุณให้เกียรติกับผลงานทุกอย่างที่คุณทำแล้วก็คุณก็ตั้งใจมาจริงๆพอมาวันนี้ก็แบบคุณก็ยังไม่ลืมเพื่อน ก็ ขอบคุณจริงครับ
เอาจริงผมกลัวเพื่อนลืมผมมากกว่า
โอ้ย
พูดมาได้พูดกล้าพูด
อ่ะก็ไหนไม่ได้พูดอีกไหม ก็โซดาเพิ่งสอบเสร็จนะอวยพรให้น้องได้สอบได้เกรดเอนะครับ ก็ ผมขออนุญาตไปส่งเพื่อนก่อนแล้วกันเพราะรู้สึกว่า ผมอยากจะให้ฝากเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับว่าทุกคนเก่งมากจริงๆไม่ว่า ทุกคนจะเดินไปเส้นทางไหนหรือว่าดนตรีหรือว่า anyway ที่แบบสามารถไปได้นะครับก็ฝากทุกคน support เพราะว่าทุกคนนี่เก่งมากจริงๆก็ฝากพวกเราวง Broccoli ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย